แชร์สนั่น คลิปเบลล่าราณีเดินทางไปทำบุญพร้อมครอบครัวพระเอกคนนี้ สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีพร้อมลุยทำงานเต็มที่ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาอัปเดตเรื่องความรัก ที่เจ้าตัวบอกว่าโสดสนิทแต่ก็มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบบ้างเพราะว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด ถมในตอนนี้บอกเลยว่าทั้งสวยถมออร่าพุ่งมากรับงานพรีเซนเตอร์กว่า 20 ตัวไปเลยจ้า ล่าสุดใน TikTok ได้มีการแชร์คลิปของเบลล่าเดินทางไปทำบุญแต่ไม่ได้ไปกับคุณแม่สองคนเท่านั้นยังมี พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างกองทัพพีคและครอบครัวอย่างพ่อปราบ ยุทธพิชัยและคุณแม่เดินทางไปร่วมบุญด้วยก่อนหน้านี้เบลล่านั้นได้ถูกจับตาหลังจากที่แฟนเพจ Facebook เจ๊มอยออกมาหย่อนปริศนานางเอกเที่ยวอยุธยา ซึ่งชาวเน็ตหลายคนต่างพุ่งไปหาเบลล่ากับกองทัพพีคและยิ่งตอนนี้มีคลิปนี้ปล่อออกมาอีก ยิ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าทั้งคู่นั้นไปด้วยกันแต่คลิปนี้คือคลิปเก่าในตอนที่เบลล่าและกองทัพ พีคถ่ายละครด้วยกันและเป็นการโปรโมทละครค่ะส่วนเรื่องความรักก็ต้องรอฟังจากปากของเบลล่าเองจะดีกว่าค่ะ